ห้องได้ยังไงตามเลย
สวัสดีพี่น้องเนาะสวัสดีบรรยากาศยามเช้าๆเนาะ มาเลาะของเนาะบ่ได้อยู่เฮือนอยู่เฮือนบ้านอยู่บ้านนาขี้เหล็กหรือว่าทาบ้านนาขี้เหล็ก มาเบิ่งน้ำนี่นะครับ เขาเจ้าใส่มองใส่ใส่เนาะ อันนี้สิเป็นเป็นทหารเขาเจ้าเฮ็ดบ่นี่นะ จังหวัดอืม มีเจดีย์นำเนาะ โอ้ยกล้องเฮาบ่แจ้งว่ะ บ่ฮู้ว่าเจดีย์หยังเพราะว่าเป็นวัดเดะ จังหวัดอุบล บ่ได้ อันนั้นแหละหอมๆหนึ่ง อยู่สวรรค์และกว้าง
เออบอกแล้วฉะนั้น
สวรรค์น่ะกว้าง บรรยากาศยามเช้าๆ ทางนั้นน่ะอุบลบ่ทางนั้นน่ะ
เออ เป็นเวลาคือ
เอ้ยเขมราฐบ่ผิด
เป็นเวลา อุบลไม่ใช่ได้
อยู่นั่นฝั่งไทยคือสิแม่นท่าขึ้นเลยเนาะอันนั้นน่ะ
ค่ะ
แม่นบ่หัวกระไดนะหั้นเดะ
อืม อืมเป็นคนใดค่ะ
ดอกจำปาถือมาแต่เรือน ใกล้ๆกันเองเนาะ ฝั่งนั้นฝั่งนี้
ไม่ได้มองเพื่อนพาพ่อใช่ไหมเพื่อนพ่อเขา มองร่างค่าขึ้นสา
เรือนไผเรือน
เพื่อนพ่อใหญ่เพื่อนพ่อของพ่อเออ
เรือนพ่อใหญ่จ้ะบ่ เออ
พ่อของผัวเขา
สีฟ้าๆนั่นน่ะบ่
เออใช่มองมาแล้วที่ภาษา
อยู่คนละฝั่งนะครับผม คักอะไร
เป็นแต่ว่า
<laughs> คักอะไรว่าซั่น เสียแต่มันเห็นบ่คักเห็นอันนั้นบ่คักนะ
แล้วก็เหยียบมาทัก
บึ้มลงนี้ตีลังกาลงพุ่นแล้วปุ่ม เจดีย์นะ แต่บ่ฮู้ว่าเจดีย์หยัง คนละฝั่ง เขาเจ้าคือสิได้หลายเนาะ
มือได้มือบ่
บ่ ทหารบ่
คนนี้คนในบ้าน
เออ นึกว่าทหาร อยู่ฝั่งของคนละฝั่งของ จังหวัดอุบลแม่นบ่
เออ
อยู่จังหวัดอุบลแล้วนะ <laughs> ข้ามไปนี่ก็เรียบร้อยโลด ลอยข้ามไปนี่ก็เรียบร้อยอีก เฮาว่ามันหอมกว่าอยู่สวรรค์สวรรค์สิมีโนนขั้นกลางอีก
เออ หอม
บัดบัดกงพนังน่ะ กงพนังน่ะฝั่งของตัวใดสักทางนั้นน่ะ
โอ้ขนาด
อือ
นี่ยังเคยเลยเนาะ
แฮ่งหอมเลยในทางเทิงน่ะ
เป็นองค์ขามใช้ได้ทางละค่ะโอ้โห
ฝั่งนั้นน่ะเนาะ
อืม
แต่แบบมันบ่มีเรือนคนเนาะ นาก็ยังบ่ได้สวยเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้สวยลงมาเบิ่งน้ำของ เขาเจ้าน่าจะสิได้ นี่ก็คือเรือนะ เรือเขาเจ้า จะคือเรือไผ นคสสามห้า คืออีหยัง เรือทหารเขาเจ้าบอก
อืม เพื่ออะไรแบบนี้
เรือในบ้านมันอันนั้นมันหัวแล้วก็เจ้าขึ้นมา
เออไม่ห่วยเออไม่ได้
โอ้มีหดรถรถไถ มีแต่เฮือนเนาะเพราะมันไกลของ จักณตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮือนของผู้ที่เราพาไปนั่นเลยเนาะ หน้าตาก็ ยังบ่ได้สวยเนาะสิประมาณนี้แหละ ถ้าเป็นไปได้ค่ะไปฝั่งนั้นอยู่เนาะแบบใกล้แฮงอะไรนะใกล้กว่าอยู่สวรรค์อีก สวรรค์มันกว้างนะแต่อยู่นี่มันหอม จังซี่เลย ครั้งแรกเลยที่ได้มาเท บ่แม่นครั้งแรกแหละปีกายนี่เราก็มาแต่เราบ่ได้ไปของ มาฮอดแต่แถวแถวนี้แล้วก็ เมื่อ แต่มื้อนี้เราพาลงไปเบิ่ง ข้ามทุ่งนาทุ่งเดียวเนาะ บ่ไกล มาเอ้ย
มาแล้ว พี่บินไปทางมุมเฮือนผมจังงามมีกระจกพุ่นยักเข้าไปทางในพุ่น
โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็อืม นี่เนาะมาเวียกเนาะพี่นางก็สิไปป่าแล้วซึ่งเฮาขี่รถจักรพี่น้อง
จีนลูกจีนจีนอีพ่อใช่ไหม
ลูกหลานไผนี่
โทรศัพท์อะไรให้อีพ่อ
มากับ
ปิงปิงมาปิงกันปิงกัน
แม่ แล้วก็พี่นาง
ไม่ใช่
ปิงปิง
อ่ะปิ่นมานี่
กันปิงก่อน
นี่นะ คนนี้ฮากมาน้องสาวนี่สุดนอน
ต่างก็ไม่ได้อาบแต่คืนนี้
แม่จะบอก
อ้าว
เอา
ไม่ใช่
มาอยู่ตอนนี้อยู่บ้าน
ได้ไปใส่ ไม่ไปจับตา
นาคิเล็ก แม่นบ่
ต้องทำแบบเนี้ยพี่เลย
อืมก็ไปเลย
อยู่บ้านนาคิเล็กเนาะผมพี่น้องตอนนี้
มันไปใช้รถมันได้ไหม
นาคิเล็กนาโคบ่หรืออิหยัง
เอาเอาฮะ
เฮาก็จำชื่อบ่ได้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวก็สิ ขึ้นเมื่อนนขันทองแล้ว
ข้างมันหยาก็จะตายนะพ่อ
บ้านนี้คือไก่ของนะ
ที่ถ่ายที่ถ่ายเลยนะ
ไก่น้ำคอง
พี่คะ
เดี๋ยวกี้
ตัดภาพมาเฮาก็มาอยู่ที่อัน อืม ตัดภาพมาก็มาอยู่ที่หาด หาดหยังก็พี่นาง
อ่านคือขาย
เราสิเลือกสีนะ เลือกสีไปย้อมแม่นบ่สีมันเลยงาม เอาสีแบบสีหมี่ดู
สีเหลืองอะไรนะ นี่นี่นี่ตัดเสือนี่งามเลยนี่
สีหยังนี่
สีฟ้า สีแดงค่ะมีในงานค่ะ
สีฟ้านี่ได้ค่ะสีฟ้านี่ เลือกต่อไป ตัวได้พี่นาง สีนี้ได้บ่งามปะ
อืมไม่ใช่งานเลย
สีมังคุดนี่
เออจริง
แดงมังคุดเปลือก
ตัวนี้ง่ายบ่
ตัวนี้ง่าย ง่ายกว่าตัวนั้น
ถ้ามาตำเพศแล้วเสือแบบนี้นะจังหวะมันนี่เนาะ
เออหัดแรกๆนะ
เออ พอจะจะจับเป็นมีเสือเด้
รวมเบิดเท่าใด
แปดสิบหกพัน
หลังจากที่ซื้อมาแล้วเนาะก็สิประมาณนี้นะคะ นี่คือผายที่เราสิมายอม ยอมหมี่นั่นเองนะมันกำลังดังไฟ นี่คือสีที่เราซื้อมาจากห้างนะรวมราคา ผายเราซื้อมาคือเท่าไรก็พี่นาง รวมราคาแล้วประมาณแสนหนึ่ง เบิดนี้ สีมาต่ำ แพรตัดเสือ โอเคนะครับ
ข้อยก็ลืม
เราก็จะย้อมแล้วนะ เดี๋ยวสีต่อไปเราก็จะย้อมตอนนี้เราให้พี่นางเราย้อม
สีข้ามบ่ได้ครับ
นี่คือสี สีทะเลเนาะ
สีข้ามอยู่หน้าผูกับสีแดง
นี่ก็คือสีทะเล
ไม่ใช่เคยสีข้ามมีบ่ ห้าใหม่บ่อ่ะ จะได้ไปเอาใหม่มาให้แน่เลย
ครั้งแรกกับพี่นางคนลงก่อน
แบบ
อือฮะ
สีต่อไปกับเราสีย้อมเองมันก็ง่ายๆคือยอมพื้นอะไรเนาะ
เออ
สีอย่างอีสังดี เฮา เคยยอมอยู่ดอก
ไปแล้วใช่อันซีกัดมันใช่ป่ะ
ใช่บ่ได้เฮาจังใส่ มันเฮาขึ้นมาสีอันน่ะมัน สีกันตกสีกระเตกอยู่หน้าพู
เออ อันเข้าแม่อันหัวใหญ่เพื่อเข้ามัดก่อนนะเข้ามัดมี
เอออันนี้เฮาบ่ได้มาเฮาตำอันนั้นเด้
อัน เออตาม
ตำแพ้ตัดเสือซื่อ
ตำเพชรเสือ
แพทย์ตัดเสืออืม หากกูเห็นอันอันชื่อแน่นั่นโอ้
เบิ่งหาสิเบิ่งก่อน
โลด
อ่าณตอนนี้เราก็สีที่สองแล้วนะคีดีพี่นางเขาเป็นคนย้อมนะคะ สีเอ่อเปิดมังคุดเรามาเบิ่งว่ามีกี่สี จริงก็เคยย้อมนั่นแหละแต่ย้อมสีผือ เคยย้อมสีอัน
หนัง
ลูกร้านกะลายเนาะหายเซล
นั่นแหละ
เอ้าใครเอาใหม่เขาเป็น อ่าใช่ เหมือนว่ากลัวจะดำแต่กระดำคือเก่าคือสีขาว
อื
ไม่ไหวเลยหุบเผาหุบผมเลย
ม
มันจะหนาจะเป็นสีแดงเขียวนะ แม่เอ้ย
เออเอาลงสอง ทานมันบ่ฮะ แพงนะคะ โอ้เสียงดัง
ลูกหลานก็หาย
อืม
เพิ่มทองเพิ่มฐานของสะก่อน โอเคนะพี่น้องเนาะมันก็สิประมาณนี้เนาะมันฝุดแล้วเนาะ โอเคมันกินคักๆบ่ต่างหยังกับอืม เขาเอิ้นหยัง บ่ต่างกับยอมผู ลูกหลาน ให้ เปลี่ยนอาชีพยอมยอมมัน ยอมสินขายมั้งยอม แพ้ตัดเสือเนาะอันนี้มันยอมสินยอม ยอมตัดเสือซื่อๆว่า แล้วนี้เราก็จะยอมสีอ่ำ สีทองเนาะ ระกำทองสื่อมันได้ มันอาจจะออกสีสมๆความคิดนะ คล้ายๆสีทางขนุน สีทางแดงบ่จ้ะ ต้นอนุกยืนอืม มาใกล้ๆก็ได้ เป่าไฟทิ้งเลย บ่จง แล้วนะ หอยตัวนี้ก็มีสามในวะ สีทองน่าจะเป็นสีเหลืองยาคูมากกว่า ความคิดส่วนตัวเลย ยัง ตัวนี้เป็นในเดียวกันแล้ววะ นี่สีมันก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนอาชีพได้ยอมพายตำเสื้อ ราคานี่ก็ซื้อมาเบิดประมาณแสนหนึ่งเนาะ ซึ่งซื้อขายซื้อสีณตอนนี้กระต้มสีนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ น้ำตาลอ่ำ น้ำตาลทอง สีน้ำตาลโหสีคือกับสีเหลืองตัวนั้นบ่นี่คือสีที่เขายอมแล้วเนาะกล่องก็สีมันมืดแล้วเพราะว่า มันอันนั้นมันเริ่มคำแล้วกล่องเขาถ่ายแบบเซ็งหน่อยบ่ได้ นี่นะสีสุดท้ายของเราคือจะประมาณนี้นะครับ สีแดงๆซ้ำๆจังไดก็บ่ฮู้ หาก็ได้สามสี่สี่เนาะอำลาพระจากเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนเนาะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะกล้องมันก็มืดๆแล้วไปแล้วเนาะสบายดี